นี่แหละก็คือพญานาคสององค์นี่แหละที่แม่เราว่า
อืม
พญานาคเจ็ดเศียรสององค์รวมยาว 50 เมตร
สวัสดีค่ะ สวัสดีกับดาพารวยนะคะ
ศิลาแลงที่เพิ่น
เช้าวันนี้ก็ได้มาที่วัด
เห็นศิลาแลงเก่า
หลวงปู่เททองนะคะ
โบราณที่เพิ่น
ได้มาดู
เอามาทำเป็นพญานาค
การก่อสร้างองค์พญานาคนะคะ
ครอบอุโบสถ
ที่ทางแม่หอมหวน
ศิลาแลง
ท่านได้ให้ช่างมาบูรณะ
ก็นี่แหละก็มาบูรณะ
ก่อสร้าง
ประตู
องค์พญานาค
นี่แหละ
เจ็ดเศียรสององค์นะคะ
ก็จะเป็นประตูโบสถ์ บูรณะ
เดี๋ยวดาจะพาเดินชม
หลายอย่างก็มียางเบิ่งคือ
การก่อสร้างของ องค์พญานาคกันนะคะ
กันเปิดเพลงถ้าขึ้นเดี๋ยวจะไปบอกเพิ่นครับมากี่ยางเบิ่งมาที่นี่ อันนี้ก็เป็นใน ทีมกลางนี่แหละทีมกลางเพิ่นมาเป็นพญานาค นี่แหละก็สอบถามว่าเพิ่นได้ว่าเพิ่นมีความคืบหน้าจังได นี่ล่ะนี่ก็เป็นทีมช่าง ที่กำลังในผสมปูนฉาบนี่แหละ
ตอนนี้ดำเนินการฮอดไสแล้วค่ะ
ครับถามลุงหน่อยด้วยครับ
บ่ว่าครับ อันนี้ก็เป็นหอระฆังนี่แหละ หอระฆังที่เพิ่นจะบูรณะก็มีกล่องมีหยัง
รอซ่อมแซมรอบูรณะ
มันเลย โดนเนาะมันก็ชำรุด นี่แหละก็คือ ฝากแม่หอมหวน
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สอบถามว่าเพิ่นได้
เป็นยังไงเนาะไปกี่เปอร์เซ็นต์เราจะองค์พญานาคเขาเนี่ย
แล้ว
ได้ไป40%แล้ว
ตอนนี้ก็ได้ไป 40%แล้วนะคะ
ตอนนี้กำลังจะฉาบแล้วเนาะ
อืมตอนนี้ฉาบองค์ปู่อยู่นะคะ
กำลังฉาบแล้ว
พญานาคนี่ชื่อองค์เพิ่นว่าอิหยังคะพ่อ
ปู ยังก่อสุโคยังก่อ
อันตะนาคราชหรือเปล่า
อนันตะปูอนันตะกับปูไอ้ยังไงสุโคเขาก็จำซื้อบ่ได้ต้องรอดต้องถามแม่หอมหวนอีกเที่ยหนึ่ง
ค่ะ
ต้องถามผู้เพิ่นเลย
ค่ะ
ตั้งชื่อ
ค่ะ
ต้องถามแม่ครู่เพิ่นอีกเที่ยหนึ่ง
ไปไล่ดาบเพื่อน เป็นหมองไม่เลย
คือตอนนี้ก็จำได้แค่ปูอนันตะนั่นแหละ ปูอนันตนาคราชองค์หนึ่งแหละอีกองค์หนึ่งก็เป็นปูอีกปูสุโคยังนี่ละก็จำบ่ได้นาคราชคือกัน
ค่ะ
ตอนนี้ดาพารวยก็ได้มาถ่าย
เฮ็ดไปจักเปอร์เซ็นต์แล้ว
การก่อสร้างองค์พญานาคนะคะ ความเคลื่อนไหวการก่อสร้างองค์พญานาคค่ะว่าไปถึงไหนแล้ว
องค์นี้ว่าเอาออกบ่พ่อ
ตอนนี้ก็ได้ 40% แล้วนะคะ ก่อสร้างองค์พญานาคก็ได้ดำเนินการไป 40% แล้วค่ะ
ต่อไหมครับ
เราเลื่อนกันว่าโอ้ครับ
ถ้ามีวันหัวมันอยู่
โอเคครับผม
อันนี้คือเสียงเก่านะเพิ่นแม่นบ่ค่ะ
เสียงเก่าอยู่ในวัด
อืมอันนี้คือบ่ออกนี่ค่ะ
ต้องรอ สร้างเพิ่นอีกเทื่อนึงรอปูเพิ่นอีกเทื่อนึง
แม่อ๋อ
จะมี
หนักคืนได้ตัวนี้
เออ อันเป็นของโบราณเพิ่น เป็นของเก่าโบราณที่ชำรุดนะ
จ้า
คือจะไม่เห็นใหม่นี่เพิ่นก็กำลังเฮ็ดไร่เฮ็ดหยังเนาะ
อันนี้คือเพิ่นไปเฮ็ดใหม่
ใหม่ ไม่โตโต รอบเดินยางเบิ่งอ้อมๆเบิ่ง
อันนี้เป็นโบสถ์เด้อค่ะ
นี่ก็นี่เป็น เข้าเจ็ดเสียน
ตรงนี้คือด้านหน้า
ต้องมีเป็นด้านหน้าบ่ค่ะพี่
นี่เป็นด้านหน้าเจ็ดเสียน
อ๋อ
ด้านหน้าเจ็ดเสียน
อันนี้ขึ้นโครงไว้ก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชม
ขึ้นโค้งแล้วก็ล่อทีมสร้างเป็น ปั้น รอทีมช่าง ปั้นแล้วก็ฉาบแล้วก็จะได้ติดไอ้เกียรติติดหยังให้เพิ่น แต่ว่าก็ถือว่าเพิ่นเฮ็ดไวไวคักอยู่
ถามว่า เริ่มเฮ็ดตอนไหนค่ะ พี่ฝน
ก็เฮ็ดประมาณจัก
ได้จักเดือนแล้วถึงเดือนไป
บ่ทันได้ถึงเดือนอยู่
ถือว่าเร็วเนาะค่ะท่านผู้ชม
อืม
ประมาณจัก10กว่ามื้อนี่ล่ะ คิดว่าประมาณจัก10กว่ามื้อตั้งแต่ วันที่15เนาะ
อืม
ประมาณวันที่15 16นี่เขาเจ้าเริ่มเฮ็ด
ค่ะ
ประมาณ16นี่นะเริ่มเฮ็ดคิดว่า เพราะว่าเลขออกงวดที่แล้วก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดอยู่แหม
อืม
ตอนที่เฮามาเบิ่งงวดที่แล้วก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดเพิ่นก็ฮ้องก็จะมาขึ้น
วันได้สร้างวันได้ขึ้นโครงไว้เนาะ
อืม
ถือว่าเร็วอยู่เด้ค่ะท่านผู้ชม
คราวเดียวถื อว่าเร็วคักอยู่ทีมสร้างเพิ่นก็มีความ เฮ็ดได้ไวหั้นนะเพิ่นน่ะเพิ่นเก่งคักหั้นนะ
ค่ะ
เพิ่นก็เก่งคักอยู่ก็ เปิดลองเบิ่งนั่นล่ะครับไปย่างอ้อม ให้ FC เบิ่ง
ค่ะ นี่ล่ะค่ะที่ว่าพญานาคเจ็ดเศียรสององค์เนาะค่ะที่แม่หอม
อยากฝากไว้โอ้ FC ว่าแม่หอมหวนไปสร้างอยู่ไสนะครับแม่ครูหอมหวนเพิ่นก็ได้มาสร้างอยู่นี่แหละนะครับนะ
อยู่ที่วัดป่าบ้านมืด
อยู่วัดป่าบ้านมืดนะครับ
หรือวัดหลวงพ่อเททอง
ก็ มาถ่ายให้เบิ่งนะครับ ว่าเพิ่นได้มาเฮ็ด แท้บ่นะครับเพิ่นก็มาเฮ็ดแท้อยู่นะครับนี่ก็คือ เป็นให้เบิ่งนะครับนะว่าเพิ่นมาเฮ็ดจริงนะครับ ที่ FC หลายๆท่านนะครับซอยกันบูชาเหรียญ ผู้หลังแตกหรือส่งเงินมาสมทบกันนะครับกันนี่นะมาสร้าง แต่สององค์นี่ก็ล้านกว่าบาทนะครับ
ใช้งบประมาณ
ล้านกว่าบาท
ไหนขอดูหลวงปู่เททองที่
สององค์
FC ท่านบูชาและร่วมปัจจัยมาทำบุญ
นี่นะครับ
ได้สร้างองค์
นี่นะครับ
พญานาคกันนะคะ ไหนขอชมบารมีหลวงปู่เททองนะคะ
นี่นะครับ เพิ่นกับ หอยหลวงปู่เททองอันนี้แอดมินเว้าเป็นการส่วนตัวได้อนี่ครับ
ค่ะ อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้พิจารณานะคะ
คือว่าหอยปู่เททองมื้อนั้น
ค่ะ
ก็เลยไปเก็บเห็ด อยู่ในป่าเนาะได้เห็ดเครื่องกระตา ได้เห็ดเครื่องกระตาปัจจิออกมาพ้องูบักอ่างใหญ่ เนี่ยแอดมินพ้อกับตัวงูบักอ่างใหญ่กระโดดพาดขาเนี่ย
ป๊าด
แอดมินก็กระโดดไปกันบ่หอยพระหลวงปู่เททองนี่จักสิรอดบ่รอดนะ
ค่ะก็เป็นบุญบารมีเป็นความ
อันนี้เป็นความเชื่อส่วน ตัวเจ้าของว่าปู่เพิ่นมาซอยปกปักรักษานะ นี่แหละก็คือผู้ใดแขนปู่เททอง เพิ่นปู
ปู่ฤาษี
ปู่ฤาษีนี่นะปู่ฤาษีหลัง
หลังแตก
อืม
แตกเนี่ย ก็คือเพิ่นสิปัดเป่ากระจัดปัดเป่าสิ่งที่บ่ดีออกไปนะ
ค่ะ
เพิ่นซอยดลบันดาล เฮาขอหยังกับเพิ่นก็จะได้นั่นนี่
ค่ะ
ก็ถือว่าเพิ่นมีความศักดิ์สิทธิ์เนาะ ตามที่แอดมินได้แขนเพิ่นไว้เนี่ย
ค่ะเจอกับโตเนาะค่ะ
ก็มาพ บกับตัวได้ไปเก็บเห็ดเนาะด้วยความอยากกินเห็ดก็เลยไปเข้าป่าเก็บเห็ดออกมา ได้เห็ดเครื่องกระตาเหี่ยถิ่มเบิดมาพ้องูบักอ่างใหญ่ นี่นะครับก็เป็นความศักดิ์สิทธิ์ของ หลวงปู่เพิ่นที่เพิ่น ซอยเนาะเพิ่นซอย
ปกปักรักษานะคะ
ปกปักรักษานี่ก็ได้โชคได้ลาภนำเพิ่น
ค่ะ
แต่ว่าก็บ่ถือว่าบ่ได้หลายก็ได้พอได้ใช้อยู่
ค่ะ
พอเป็นน้ำจิ้มนะคะ ได้พอได้ใช้ได้เป็นน้ำจิ้ม
พอได้ใช้ก็บ่ถือว่าหลาย
ก็ชมบารมีปู่เนาะค่ะเนาะ
ผู้ใดอยากได้ไป
แต่
บูชาก็
บูชาก็
ติดต่อผ่านช่องแอดม
ติดต่อผ่านช่องแอดมินได้นะครับหิลายๆช่อง
นฝนพารวย
ไม่ว่าจะเป็นช่อง
ฝนฟ้ารวย
ฝนฟ้ารวยดาฟ้ารวยหรือช่องอื่นๆนะช่องประกาศมื้อนี้ก็ติดต่อมาได้นะครับเนาะ
ค่ะ
เพื่ออยากจะร่วมกันสมทบกันมาซอย ปู่เพิ่น
สร้าง
ช่วยสร้างปู่พญานาคราช
สร้างองค์พญานาคนะครับ
นาค นี่นะคะ
นี่ก็ลองย่างเข้าไปชมเบิ่ง
นี่ก็ค่ะส่วนบุญนี่นะคะส่วนที่ เพิ่นหอมหวนเนาะค่ะเพิ่นได้มาสร้างเนาะ รวมทำบุญกับหลวงปู่หอมหวนเนาะค่ะ หลังแตกเนาะ
ปู่ฤาษีหลังแตก
ปู่ฤาษีเมืองหลังแตกนะคะได้ ผ่านแอดมินได้ทุกช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็น
ได้ ดาพารวยประกาศ
ชาแนล
ได้ ร่วมสร้างน้ำกัน ผ่านช่องได้แต่ละช่องก็จะได้จัดส่งให้
เดี๋ยวสิพาเขาไปชมบรรยากาศภายในโบสถ์เนาะค่ะเนาะเดินบริเวณรอบๆ สร้างไปถึง
จะท่านใดสนใจ ร่วมทำบุญหรือว่าบูชาหลวงปู่ฤาษีหลังแตกก็ติดต่อผ่านทางช่อง ดาพารวยได้นะคะ เพื่อจะได้นำปัจจัย มาร่วมสร้างองค์พญานาคที่วัดปู่เททองกันนะคะ
ค่ะชมจากฝีมือเนาะค่ะ คือการสร้างโบสถ์แล้วนะคะท่านผู้ชม สร้างแล้วนะคะอันนี้ตอนนี้ถึงแล้วนะคะเมื่อเป็นมาแล้วค่ะ40%รอบริเวณ บริเวณ
ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องดาพารวยนะคะ ตอนนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ รอชมคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ